โอเค สวัสดีกันด้วยอยู่กับผมพียูนิเจอร์ไม่ได้มาเล่น Among Us นะแต่จะมาเป็นรีวิว Among Us นะ ก็เป็นเกมทั้งมือถือและในคอมเลยนะ ซึ่งเกมนี้ฮิตมากเลยนะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปรีวิวเกมนี้กันเลยนะ ว่ามีอะไรบ้างเกมนี้นะ มาที่ local นะครับ ก็จะเป็น host นะครับ แล้วก็ create เกมนะครับ สร้างห้องของเรานั่นเองนะครับ อ่าฮะ สร้างแล้วนะครับ ก็ไปที่คอมนะครับก็สามารถเลือกสีได้นะครับผม ก็มี red สีแดงนะครับ blue สีน้ำเงินนะครับ green สีเขียวเข้มนะครับ หรือมีอีกศัพท์หนึ่งเรียกว่า dark green นะครับผม ชมพูนะครับ pink นะครับผม สีส้มนะครับ orange สีเหลือง yellow สีดำ black สีขาว white นะครับ สีม่วง purple สีน้ำตาล brown สีฟ้าครับ cyan ซึ่งสีฟ้าภาษาอังกฤษก็เรียกยากนะครับผม สีเขียวอ่อน green หรือ lime นะครับผม สรุปทั้ง 9 สีก็จะมีสีแต่ละสีให้เราเลือกนะครับ ก็ว่าเราจะชอบสีไหนก็เลือกสีนั้นเลยนะครับผม มาที่ hat นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นหมวกพิเศษนะครับ จากวันฮาโลวีนนะครับนี่ครับทั้งหมดนี้เลยนะ ก็ผมไปดูคลิปของช่องตึงจอดวอชชิ่งมาแล้วก็เขาทำวิธีปลดล็อก อันนี้ผมก็ทำตามเลย โอเค ก็ของที่ทำตามฮาโลวีนก็จะมีดังนี้นะอ่าฮะ hat ก็แปลว่าหมวกนะครับ ก็เราจะมีหมวกหลายอย่างให้ตกแต่งได้เลยตามใจชอบ แล้วก็ pet คือสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงทำไมไม่มี เรามีคำตอบ เจ้า pet หรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะต้องใช้เงินจริงนะครับ ซื้อนะครับ ก็นี่เลยนะ 94 บาทนะครับ อันนี้ปลาหมึกนะครับ อันนี้ปูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เอเลี่ยนนะครับ ซึ่งมันจะเป็น bundle หรือแพ็คนั่นเองนะ94 บาทนั่นเองเนาะ อ่ะฮะ แล้วก็มีนี่ครับ มาจากเฮนรี่สติ๊กมินนะครับ แต่เป็น bundle นะครับ แต่ผมชอบอันนี้ว่ามีลูกน่ารัก ส่วนด้านของ skin นะครับอ่าฮะ มาดูเลย ก็จะใช้เมื่อนซื้อเนื้อหนีครับ เป็นหลายชุดนะ มีช่าง มีทหาร และก็ตำรวจนะครับ62 บาทนะ มีสูทดำ มีสูทขาวนะครับ แล้วก็ยามกำแพงนะครับอ่าฮะ แล้วก็พิล่า HQ ก็ bundle ก็มาจากแพ็คของ map พิล่า HQ แล้วก็พอรัตก็มาจาก map พอรัตนะครับ โอเคเราก็มาดูด้านของ how to play นะครับผมนี่เลยนะ แล้วก็มีบอกนะ4 ถึง 10 คนเลยนี่ครับ แล้วก็มีวิธีบอกก็ไปดูกันได้เลยสำหรับเด็กๆ หรือเพื่อนๆทุกคนอ่านภาษาอังกฤษออกก็ดูได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป free play นะครับแล้วก็มีด่าน The Skeld Mira HQ ก็พอรัดไป The Skeld กันก่อนเลย ฮะ มาแล้วครับ The Skeld นี่ครับห้องโถงนะครับ cafeteria นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ weapon นะอาวุธ แล้วก็เดินทัวร์ก่อนและอันนี้ก็เป็น bot นะครับ เอาไว้ทดลองนั่นเองนะ ในส่วนของห้องแอดมินเราจะสามารถดูได้แบบนี้ครับว่าใครอยู่ไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่แล้วก็มีบอก แล้วก็สีฟ้าก็เป็น map ของเราแล้วก็ task ของเรานะ และนี่ก็เป็น task อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งจะยากหรือไม่ยากนะ กับการรูดบัตร บัตรของเรานะนี่นะ too fast บ้างเร็วมากบ้าง too slow บ้างช้าเกินไปบ้างนะช้ามากเกินไปนั่นเองนะ แล้วก็กว่าจะรูดนี่รูดยากมากเลยนะเนี่ยกับ task นี้นะ ไปที่ Mira HQ กันเลย map ที่2นะ นี่ครับ มาละ ก่อนเลยเราก็ ขึ้นไปได้นะ แล้วก็อันนี้cafeteria ก็ลงมานะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปที่คอมนะครับ นี่ครับมี imposter.exe นะก็สามารถจำลองเป็น imposter ซึ่ง imposter คืออะไรเดี๋ยวจะบอกในระดับถัดไป เราจะมาที่ห้องแอดมินนะครับ ก็ สามารถกดดู มาที่ตรงกลางนี้นะครับ กดดูนะว่าใครอยู่ไหนบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยต่างกับอันนี้ครับก็มี task ที่เราต้องทำสุดท้ายพอรัดนะครับฮะมาที่พอรัดเลยออฟฟิศของเรานะ แล้วก็ออกไปโอ้โหเรียกได้ว่าแบบนี้คือดีเลยนะ มีหิมะตกด้วย แล้วก็จะไปที่ห้องแอดมินนะครับฮะนี่แล้วมีบอกว่าใครอยู่ที่ไหนครับกับอันนี้ครับ task นะครับ นี่ครับจะต่างกันเลยนะครับ ซึ่ง map ของเราหรือมีเครื่องหมายตกใจสีเหลืองคือ task นะครับ ซึ่ง task คืออะไรนั่นเดี๋ยวจะไปบอกในระดับถัดไป มาที่ออนไลน์นะครับ ก็มี host นะครับ create game นะครับ public นะครับ หาห้อง private ก็ใส่โค้ดนะครับ ไปที่ host เลย ก็จะมี3 map ด้วยกันนะครับ นี่นะ The Skeld นะครับ Mira HQ Imposter ก็จะเลือกได้ 1 2 3 นะครับ แชทก็อื่นๆนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาอื่นๆก็เอาอื่นๆนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาอังกฤษก็เอาอังกฤษ ถ้าเราจะเอาสเปนก็เอาสเปนนะครับ ถ้าเราจะเอาเกาหลีก็เอาเกาหลีนะครับ ตามใจชอบเลยนะว่าจะเอาภาษาอะไรครับ ก็เอาอื่นๆก็ได้ครับ แต่แนะนำให้เป็นอังกฤษดีกว่า Match Player ครับก็ตามใจชอบเลย แต่มีผู้เล่นสูงสุดถึง 10 เมื่อกดสร้างห้องแล้วก็ส่งโค้ดให้เพื่อนเราเข้ามานะครับ
รหัสห้อง
เอาเลยมา ไป มาแล้วฟืบ
ระหว่างนี้รอ
ระหว่างนี้รอโค้ดนะครับจะสังเกตได้ว่าจะมีลงท้ายด้วย Q ตลอดเลยนะครับวันที่ดูโลกตรงนี้นะก็จะมีโซนนะครับมีนอร์แอฟริกานะครับกาเหนือแล้วก็เอเชียนะครับก็ยุโรปนะครับแต่แนะนำให้เอเชียดีกว่าครับเพราะว่าเราจะได้เจอคนไทยนะครับไปที่ Public แล้วไฟล์เกมนะครับก็จะหาห้องนะครับนี่ครับซึ่งก็หาห้องแล้วมีหมวดหมู่ที่เราต้องการนะครับ จะเอา3 map ก็ได้นะครับนี่ครับ จะเอา1 map ก็ได้ เอา2 map ก็ได้มิลา HQ ก็ดีนะนี่นะ แล้วกด พลัดเอาพลัดก็รีนะครับ reset นี่เองนะ ก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะว่าจะเอา map ไหนครับ3 map ก็3 map นะครับนี่ครับ3 map ก็จะสุ่มได้เยอะเลยแล้ว Imposter any ก็อื่นๆอย่างใดก็ได้แล้วก็1 2แล้วก็3แชทนะเป็นอังกฤษดีกว่าผมแนะนำเลยนะเพราะว่าเราจะได้คุยรู้เรื่องนะใช้ภาษาอังกฤษคุยยังไงล่ะเราได้ห้องที่ต้องการเราก็กดเข้าจอยห้องเลยนะครับ ก็สังเกตได้ว่าโค้ดลงท้ายด้วย Q แล้วหลัง Q นะครับส่วนใครที่อยากเป็นสีก็ไปที่คอมแล้วซึ่งจะเลือกสีได้ต่อ1คนนะเมื่อเราเลือกสีใส่หมวกเรียบร้อยแล้วก็มาที่ตรงนี้ก็เป็นแชทที่ชวนคุยนะครับตอนที่จะเริ่มเกมนี่แหละก็มีภาษาอังกฤษนะครับก็แนะนำภาษาอังกฤษก็รู้เรื่องเลยจะมี2ฝ่ายด้วยกันก็อันนี้ก็คือ Crewmate นะครับก็เป็นผู้รอดชีวิตนั่นเองนะซึ่งเราต้องทำทางให้ครบครับแล้วก็โหวตว่าใครเป็น Imposter นั่นแหละวิธีชนะ2วิธีแต่ถ้า Imposter แฮกระบบต่างๆเราก็ต้องไปซ่อมนะครับการซ่อมนะครับจะแตกต่างกันไปแต่ผมยกตัวอย่างอันนี้ก็คือการซ่อมไฟนั่นเอง หากยังซ่อมไฟไม่ได้ก็ตรงเตรียมตัวตายได้เลย เมื่อเราตายแล้วก็สามารถทำ task ได้อีกนะก็ช่วยให้เพื่อนเราผ่านและชนะนั่นเองนะครับทำ task ให้ครบนั่นแหละเมื่อใครสักคนกดรูปลำโพงหรือ report แล้วนะครับก็จะมาเจรจากันนะว่าใครเป็น impostor นะแล้วก็ทำการโหวตนะครับแต่ก่อนที่จะโหวตนั้นเราก็เข้าไป ดูที่ช่องแชทนะครับเราสามารถให้ข้อมูลหรือดูข้อมูลว่าใครเป็นยังไงบ้างอยู่ที่ไหนบ้างเกิดอะไรขึ้นก็เล่าต่อกันไปนะครับเมื่อคิดว่าข้อมูลเพียงพอแล้วเราก็โหวตเลยนะแต่ถ้าโหวตผิดคนก็อาจจะประมาณนี้นะครับ ทางที่เราทำก็จะแตกต่างกันออกไปนะก็มีการต่อสายไฟนะครับนี่เลยนะการต่อสายไฟก็ต่อสีเส้นนะครับไม่ตรงสีนั่นเอง หรือการเคลียร์ขยะหรือใบไม้ออกไปนะครับผมก็กดคันโยกค้างไว้นั่นเองนะครับนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นทางที่ใส่รหัสตามบัตรนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าโยงเส้นก็ได้นะ เมื่อเราทำ task เสร็จก็จะดังนี้ และก็ชนะ มาที่ฝั่ง Impostor นะครับก็จะเป็นฆาตกรนะครับ หรือป่วนยานปั่นป่วนนั่นเองนะ หน้าที่ของเราก็ปั่นป่วนและฆ่าลูกเรือ หรือ crewmate นั่นเอง นอกจากนี้แล้วเราก็ยังสามารถโหวตฝั่งตัวเองได้เลยนะ ฟืบ ใช่แล้วนี่เลย Impostor นะก็จะมีการมุดท่อนะกดที่ vent นะครับนี่ครับ เราก็จะไปสถานที่ไหนก็ได้ที่มีท่อนะครับ แล้วก็โผล่ขึ้นมานั่นเองนะครับ ส่วนปุ่มที่มีรูปไฟนะครับ sabotage ก็คือก่อความปั่นป่วนนะครับ หรือจะเรียกง่ายๆก็คือการแฮกระบบนั่นเองนะ จะแฮกไฟก็นี่ครับ ไฟดับเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ฆ่าแล้วก็ report เองเลยนะครับ เป็นยังไงล่ะ เมื่อ crewmate ลูกทีมลูกเรือเหลือสัก2คนนะครับ ก็เราก็สามารถกดฆ่าคนหนึ่งแล้วก็จะเกิดดังนี้นะ ก็รีวิวคร่าวๆแบบเกม Among Us นะเกมที่กำลังฮิตหรือฮิตนานแล้วนะก็ฮิตมากเลยมาหลายสัปดาห์แล้วกับเกมนี้ก็เขาจะยกเลิกภาค 2 แล้วก็มาพัฒนาภาคนี้ให้ดีขึ้นนะภาคแรกของเรานะก็เผื่ออาจจะมีอัปเดตอะไรมาใหม่หรือระบบใหม่ๆก็เดี๋ยวจะมาเล่นอีกทีนะ ไม่แน่ไม่แน่ มารีวิวคะแนนกันนะครับ เกมเพย์นะครับก็ประมาณเท่าไหร่ดีนะ 9 เต็ม 10 ไปเลยนะตัวละครก็ 9 เต็ม 10 แล้วเราแล้วประมาณ 5 ดาวนะครับ เพื่อนๆทุกคนคนไหนยังไม่ได้เล่นก็โหลดเล่นได้เลยนะทั้งในโทรศัพท์มือถือและในคอมนะครับเล่นได้ 2 อันเลยนะครับผมโอเคก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับโอเคถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามว่าคลิปต่อไปส่วนนี้ไปแล้วสวัสดีครับเย้
มาขอบหน้าขอบตากันจังซี่ได้เวลาจี้ห้อย